โดยวัตถุดิบหลักที่คุณจะต้องใช้อยู่ข้างหน้าคุณแล้วครับ
เป็ดยางกาบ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 
เป็ดน้ำน้ำเป็ดอะไรต้มเป็ดเราก็คิดไปเรื่อยอะค่ะ
เข้ามาดูใกล้
ๆปลาเหรอ น้
ำค้นดูดีๆว่าในนั้นมันมีอะไร
หรือว่าเขาซ่อนอยู่ข้างล่างหรือเราต้องมุดลงไปเอา
ในน้ำไม่มีอะไรเลย
โอ้แม่เจ้า
นึกว่าลำเพย
คือลงมาแบบปุ้ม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 
เป็ดมาจากฟากฟ้าตกเป็นดาวตกไม่ใช่ดาวหางฮัลเล่นะครับ
มันคืออะไร
เป็ดลอยฟ้า
เป็ดครับโอเคจริงๆ
เป็ดลอยฟ้า
เข้ามาหยิบเลยคนละตัวเลย
โอ้ย
พี่กบเดี๋ยวลวก
ผมเองแค่ตัวหนึ่งที่อยู่ตรงล่างเลย
เฮ้ย
เปียโลนะลงไปดำแบบโอ้สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าเป็ดมันถูกตกลงมาในน้ำเพราะอะไร
ลอยฟ้าค่ะ
ไม่มีปีกครับ
ไม่ใช่
เพราะเป็ดอาบน้ำในคลอง
เป็ด
ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมี
หอยปู
เป็ดเป็ดเป็ด
ทุกคนอาบน้ำหมดไงเปียกหมด
พ่อก็จอยอยู่เหมือนกันนะเขาดูเหมือนมีความสุขในการแกล้งเรา
Haley Konya, H group.